สวัสดีครับผมมุมต่อนะครับ มามุมเกมครับ คลิปนี้ผมจะเอา เกมของ gameboy color ครับ นี่ อันนี้เป็นเกมสั่นได้ในตำนานนะครับ สมัยนั้นผมก็ไม่เคยเล่นนะ ไม่รู้ด้วยว่ามันมี อันนี้เป็นเกม pinball นะครับ pinball โปเกมอน มันจะสั่นได้ เวลาลูกมันไปกระแทกกับข้างๆโต๊ะ โต๊ะ pinball นะ มันจะสั่น มันมีมอเตอร์อยู่ข้างใน แต่มันต้องใช้ถ่านครับ ถ่านก้อนเล็ก ใส่ไว้ในนี้ นี่ผมได้มาร้อยกว่าบาท ไม่รู้มันจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ มันสั่น เสียงมันสั่นน่ะ แต่เกมเนี่ยมันสั่นได้ มันคืออะไรไม่รู้เนี่ยเลือก โอ้สั่น อันนี้ปิด ปิด สั่น เปิดปิดสั่นได้ นี่อะไรเนี่ย อันนี้คะแนนแล้วมั้ง ผมไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร อันนี้เลือกโต๊ะ โต๊ะสีน้ำเงิน มันสั่นได้นะครับ เนี่ย แต่ผมไม่รู้ว่า จะให้รู้ว่ามันสั่นได้ยังไง มันจะสะเทือนมืออะ เนี่ยเวลาลูกมันกระแทก ปิกาจูตะกี้สั่นอย่างแรงเลย เนี่ยตอนที่ลูกมันกระแทกเนี่ยครับ มันจะสั่น เหมาะเหมาะแก่การเล่นฆ่าเวลา ผมว่าสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่มากนะ ไอ้ระบบสั่นเนี่ย จบแล้ว เป็นอันว่า รีวิวเท่านี้ดีกว่าครับ ให้รู้ว่ามันสั่นได้แค่นั้นแหละ ก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงครับ <laughs> มันสั่นได้จริงๆ อ้าวอันนี้ชนะแล้วเหรอเนี่ย เหมาะกับการเล่นฆ่าเวลาครับนั่งบนรถเมล์ เลยป้าย <laughs> ครับคลิปนี้ไว้เท่านี้เลยกันครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สั่นได้นะครับ pinball โปเกมอน เจอกันครับไปละ